มากันพร้อมหรือยังเอ่ย สถานการณ์เมื่อวานนะครับนะครับแผนของทางรัฐบาลที่นะฮะ ทำการนำมาใช้เพื่อที่จะลดแรงเสียดทานต่อกลุ่มผู้ชุมนุมมีเสียงสะท้อนเข้ามารอบด้านเหลือเกินนะครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ อาจจะมีบางกลุ่มประชาชนบางคนหรือ ประชาชนบางกลุ่มเนี่ยไม่เห็นด้วยกับ การเคลื่อนไหวของเด็กนักศึกษาซึ่งมาเรียกร้องนอกเหนือจากการยุบสภานอกเหนือจากให้นายกรัฐมนตรีลาออกและนอกเหนือจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันนี้นะครับเข็มทิศเนี่ยนะครับชัดเจนเหมือนเดิมครับนะ ว่ายังคงเป็นสามข้อเรียกร้องเพราะฉะนั้นอย่าให้นะครับอย่าให้ ความเข้าใจนี้ไขว้เขวกับในบรรดาผู้ใหญ่นะของบ้านของเมืองหรือผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับขอชี้แจงและยืนหยัดในจุดยืนเดิมคือต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออก นะครับแล้วก็ทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยุบสภา แล้วก็หยุดคุกคามประชาชน ประเด็นคือวันนี้เนี่ยต่างประเทศเขาไม่ขานรับด้วยกับเรื่องพวกนี้กับเรื่องการใช้ความรุนแรงกับเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เห็นไหมครับวันนี้เนี่ยมีนะฮะเขาเรียกว่าเรา หัวหมาทะลวงฟันเนี่ยฮะ นะคอยนำกลุ่มเสื้อเหลืองคอยนะจับเสื้อเหลืองให้มาเป็นก้อนมาเป็นกลุ่มมาเป็นเหล่าแล้วทำการ สร้างสถานการณ์ประทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานครับชัดเจนฮะผมบอกไปหลายครั้งหลายหนมากๆนะครับพี่น้องผมบอกหลายครั้งหลายหนว่า วันนี้รัฐบาลต้องเป็นกลางต้องวางตัวแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วพูดอะไรเนี่ยนะฮะต้องทำหรือปฏิบัติไปตามนั้นบอกไม่คุกคามสื่อคุณก็ต้องไม่คุกคามสื่อวันนี้นะครับนะแม้กระทั่งศาลนะฮะยังไม่เล่นด้วยกับรัฐบาลเพราะว่านะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ ทางสสเพื่อไทยเนี่ยก็ไปยื่นเรื่องในการที่จะนะให้พิจารณาในส่วนของ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงว่าไม่มีความชอบธรรม โดนเสียงโดนแรงกดดันจากทุกๆภาคส่วนแม้กระทั่งภายในประเทศและนอกประเทศเองเมามันวันนี้นะแผนของรัฐบาลออกมาเพื่อที่จะคุกคามสื่อคุกคามสื่อออนไลน์เพจนั่นเพจนี้ปิดกว่า สามแสน กว่าเพจ ไม่เป็นผลสำเร็จหรอกครับเพราะวันนี้มันปิดไม่ได้ แล้วกระบวนการยุติธรรมที่ไหนอ่ะนะจะมาคุกคามประชาชนมันไม่ใช่โลกแบบสมัยก่อน ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วครับพี่น้องที่มันสามารถบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงได้ ยุคนี้เนี่ยผมถามจริงๆมันบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงมันได้เหรอเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเหตุการณ์สดไม่มีการเฟกไม่มีการตัดต่อภาพไม่มีการนะเสแสร้งแกล้งทำเหตุการณ์เป็นยังไงนะสถานการณ์เป็นยังไงถ่ายทอด Facebook ไลฟ์สดๆอันให้เห็นบิดเบือนกันไม่ได้โกหกประชาชนทั้งโลกไม่ได้แล้ววันนี้เนี่ยนะผมบอกแล้ว ในส่วนของรัฐบาลเองโดยพลเอกประยุทธ์เองยังงมโขงยังเป็นโลกนะไดโนเสาร์เต่าล้านปี คุณดูสิครับ บอกว่าจะคุกคามบอกว่าจะปิดสื่อนั้นสื่อนี้ที่พูดจาไม่เข้าหูไม่ชอบใจก็จะปิดหมดวันนี้ปิดสื่อกันหมด ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นครับ เขาไม่เอาด้วย ประชาชนทั้งประเทศเขาไม่เอาด้วยวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมอย่างที่ผม Facebook Live ไปก่อนหน้านี้เป็นการชุมนุมที่โคตรมหาน่ากลัวและจับทิศทางไม่ถูก เดานะเดาเวไม่ถูกแล้วประชาชนคนรุ่นใหม่พี่น้องฟังผมดีๆนะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะ พยายามออกมาแสดงจุดยืน แสดง แสดงข้อเรียกร้องต่างๆที่ต้องการความเป็นมาตรฐานในสังคมไทยในประเทศไทยต้องการนะสร้างอนาคตในรูปแบบใหม่ด้วยตัวของพวกเขาเองผมถามจริงๆวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งคุณเห็นไหมผม ลงไปในจั่วไปในหัวว่าป้ายต่อไปเนี่ยจะจะเป็นอะไรสำนักเลขาธิการวุฒิสภาเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานซืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ย วุฒิสภาทั้งสองร้อยห้าสิบคนเลยนะครับพร้อมใจกันนะโอ้โหตรงสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาแต่งเสื้อเหลืองกันโอ้โหบอกว่าตัวเองรักสถาบันพี่น้องครับ พี่น้องฟังผมดีๆครับ วันนี้นะพี่น้องอย่าโฉบอย่าเฉี่ยวไปที่รัฐสภานะครับ ห้ามโฉบห้ามเฉี่ยวไปที่รัฐสภาเลยแห่งใหม่ที่เกียรติกายเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะที่รัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยเป็นศูนย์รวมผู้สูงอายุครับพี่น้อง <laughs> นะ ผู้ศูนย์รวมผู้สูงอายุที่มันอายุประมาณ หกเจ็ดสิบ ขึ้นกันแล้วทั้งนั้น ตรงนั้นอย่าไปโฉบนะครับเพราะเขายังมีแนวความคิดเดิมๆ หวงอำนาจ พยายามคิดว่าความคิดของตัวเอง นะเป็นใหญ่ที่สุดแล้วในสามโลกนี้ความคิดตัวเองเนี่ยถูกต้องแล้วแต่เอาแล้วล่ะนะครับหวนกลับมามองข้างหลังตัวเองสิครับว่า ในวุฒิสภาในสภาเนี่ยมีแต่คนแก่กันทั้งนั้นเนี่ยสามารถเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนคนส่วนรวมได้ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ สามารถไหม สามารถเป็นที่พึ่งให้เขาได้ไหม นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยล่าสุดคุณดูนะครับ รัฐบาลผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของรัฐบาลหรือไม่หรือเป็นจุดประสงค์ของพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่สร้างสร้างสถานการณ์ครับพี่น้อง พยายามทำให้เกิดความรุนแรงโดยการนะให้ท่อน้ำน้ำเลี้ยงให้มีการจัดตั้งกลุ่มเสื้อเหลือง แม้กระทั่งเมื่อวานคุณเห็นไหมครับ รามคำแหง รามคำแหงครับนะรามคำแหง เดี๋ยวแป๊บนะฮะแป๊บหนึ่ง นะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นะฮะที่รามคำแหงเกิดการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น เห็นไหมครับ คนละคอมเมนต์เลยนะฮะ บอกฝ้ายหน่อยที่พี่อะไลฟ์สดอยู่ นะ อ่านะครับเกิดการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น เห็นไหมครับสุดท้ายแล้วอ้าวชิบหายนั่นมันรถพลังพลังพรรคพลังประชารัฐนี่โอ้โหโลโก้แล้วมีไอ้ไอ้ไอ้หาทศเนี่ยอยู่บนรถโอ้โหครับพี่น้องมันคือต้องการนะผมบอกได้เลยตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะคนที่จะเข้าไปสร้างสถานการณ์แล้วหวังเห็นผลว่า นะจะทำให้เกิดการประทะและเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนั่นหมายความว่าบุคคลผู้นั้นมีความผิดในฐานนะฮะจะก่อ การประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นซึ่งทางกฎหมายเอาผิดกันได้อยู่แล้วครับพี่น้อง ชัดเจนอยู่แล้วว่าไอ้ทศเข้าไปเนี่ยมันต้องเกิดการนะ ทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาทุบตีนะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแต่ทศก็ยังไปตามกฎหมายคือเป้าประสงค์คุณคือต้องการหวังผลทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นทางกฎหมายมันมีความผิดอยู่แล้วครับ มีความผิดทางด้านอาญาอยู่แล้ววันนี้สน.หัวหมาก จะยังไงจะเงียบไหมจับตัวได้ไหมวันนี้เนี่ยผมนะผมจะบอกสน.หัวหมากไว้ตรงนี้นะครับเหตุการณ์ผ่านไปเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณยังจับตัวไอ้ทศเนี่ยมาลงโทษไม่ได้เนี่ย นะวันนี้ทัวร์ลงนะครับสน.หัวหมากวันนี้ทัวร์ลงนะครับเพราะเป้าประสงค์ไอ้ทศเนี่ยต้องการทำให้เกิดเรื่องแล้วรู้ว่าคุณเข้าไปในแหล่งที่ชุมนุมมันต้องเกิดการปะทะเกิดเรื่องเกิดราว นะเพราะฉะนั้นทศหวังผลที่จะทำให้เกิดนะการต่อสู้การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆแล้ววันนี้ตำรวจสน.หัวหมากผู้กำกับสน.หัวหมากอยู่ที่ไหนครับท่าน วันนี้ทัวร์ลงท่านแน่เพราะมันจะยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านยังจับตัวไอ้ทศมาลงโทษไม่ได้เลย ถูกต้องไม่ถูกต้อง แล้วผมขอประนามนะครับนะที่ผ่านมาเนี่ยคุกคามสื่อ ผมเสียใจมากๆผมเสียใจตรงที่ นะ กระทรวง ดี อี เอส ออกมาคุกคามสื่อและบอกว่าจะปิดประมาณ สามแสน กว่าเพจซึ่งนะฮะตามหลักสากลแล้วถือว่าคุณเป็นการคุกคามสิทธิสื่อ ซึ่งเป็นอะไรที่มันโอ้โหมันไม่น่าให้อภัยแล้วและเป็นที่น่าประจานไปทั่วโลกซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเซนซิทีฟกับความรู้สึกของสื่อมวลชนทั่วโลกเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยผมบอกพี่น้องไว้ตรงนี้เลยมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหมันยอมรับกันไม่ได้นะเพราะสื่อมวลชนเนี่ยถือว่าต้องมีอิสระในการนะนำเสนอข่าวสาร ซึ่งออกมาในลักษณะความเป็นจริงแล้วสื่อในประเทศไทยพี่น้องอย่าลืมเดี๋ยวนี้มันเป็น real time มันเป็น Facebook Live ของแต่ละช่องเพราะฉะนั้นโกหกใครไม่ได้ประชาชนทั้งโลกเนี่ยเขาตัดสินคนทั้งโลกเนี่ยเขารับรู้ว่าเหตุการณ์ใครดีใครชั่วใครเลวใครใช้อำนาจในการปราบปรามฝูงชนใครใช้อำนาจรังแกเด็กใครสร้างสถานการณ์เมื่อวานครับที่รามคำแหงชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องโกหกนะคนทั้งโลกก็รู้ว่าเนี่ยเสื้อเหลืองมาจากใครถึงบอกว่าคุณไม่ใช่คุณปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะนั่นคือรถกระบะของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้อีกว่าไอ้ทศเนี่ยที่เขาพูดนักพูดหนาว่าเป็นคนสนิทของรัฐมนตรีคุณณัฐพลรัฐมนตรีศึกษาธิการวันนี้เด็กตื่นเช้ามาไม่อยากไปโรงเรียนแล้วครับเพราะมีรัฐมนตรีนะบ้าอำนาจอย่างนี้ ใช้ลูกน้องใช้คนใกล้ตัวขนคนไปเพื่อสร้างสถานการณ์เพื่อหวังที่จะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยยึดอำนาจคุณว่ามันจริงไหม ถ้าไม่จริงก็เถียงมาสิ คุณต้องการสร้างสถานการณ์นับตั้งแต่วันแรกที่เขามาชุมนุมกันแล้วว่าต้องการให้เกิดความรุนแรงแต่มันไม่เกิดเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะเด็กนะประชาชนเยาวชนคนรุ่นใหม่ม็อบแบบการปฏิรูปการต่อสู้แบบใหม่เนี่ยนะครับผมจะบอกอะไรพี่น้องให้เขามีการต่อสู้กันแบบนะเป็นเอกเทศ ทุกคนมีความเข้าใจตรงกันพอนะทหารตำรวจจะมาปราบเขายกมือไหว้ เวลาเขาประทะเสร็จ เศรษฐกิจจะอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขอโทษขอโพยตำรวจที่อยู่ปราการด่านหน้าที่ถือโล่กำบังบอกพี่ตำรวจผมขอโทษนะครับอ่าอย่าว่ากันอย่างงู้นอย่างนี้คุณหาม็อบที่ไหนได้ในโลกนี้ที่มีนะพฤติกรรมการแสดงจุดยืนการต่อสู้แบบนี้นะคุณหาได้ไหม ต่างประเทศเนี่ยเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรแลกชีวิตกันเลยนะครับม็อบเนี่ยแต่คุณดูม็อบนี้สิครับ จัดกระบวนทัพกันเป็นแถวเรียงกันเป็นตับมีระบบระเบียบมีการนะมีแผนกพยาบาลปฐมพยาบาลมีคนดูแลมีฝ่ายแจกจ่ายน้ำมีฝ่ายแจกจ่ายอาหารซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการรวมทุนทรัพย์ของทุกคนที่มีจิตใจการต่อสู้ทุกคนไม่มีการพูดนะจาบจ้วงไปถึงสถาบันเบื้องสูง จริงไม่จริงใครอยู่นะ บางคนก็พูดควบคุมไม่ได้อันนั้นยอมรับครับแต่อย่าเอามาเป็นจุดหลักใหญ่เพราะตอนนี้คุณก็เห็นแล้ว ประชาชนทั้งโลกก็เห็นแล้วว่าเมื่อวานเนี่ย ที่ยื่นให้กับรองอรรถวิทย์เนี่ยหนังสือที่ยื่นให้กับผบชนเนี่ย ที่ตรงทำเนียบรัฐบาลชัดๆครับว่าในหนังสือเนี่ยที่ปริ้นในแผ่นไวนิลเนี่ยต้องการให้นายกรัฐมนตรีลาออก แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาเอาจริงไม่จริงเมื่อวานน่ะ คนไทยทั้งประเทศเห็นไหมไอ้พวกที่งมโคงบอกว่าล้มสถาบันน่ะมันเป็นแค่บางกลุ่มเล็กๆเราควบคุมไม่ได้เรายอมรับ แต่ว่าจุดเป้าหลักใหญ่แล้วเนี่ยเขาต้องการให้ยุบสภาคุณเห็นหรือไม่ ข้อเรียกร้องที่ผบชนมารับเมื่อวาน และไอ้ส่งลูกกระจอกไอ้น่ะไอ้เป็น เลขาธิการฝ่ายการเมืองของรัฐบาลน่ะมารับ นั่นนะคุณดูสิครับความจริงใจโดยปกตินายกต้องมารับเองแล้ว นายกต้องมารับเองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับคุณดูสิครับการเคลื่อนไหวการสร้างสถานการณ์มาจากภาครัฐทั้งนั้น แม้กระทั่งสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานไม่เคยคิดจะไปตามหาเลยเงินประกันสังคมหายไปสองล้านล้านเนี่ยแต่กลับกลายมาเป็นหัวหน้าม็อบ นะจัดการชุมนุมที่ไหนที่ชลบุรีคุณดูสิครับอ่ะไม่เท่าไรตันไม่เท่าไรไอ้ทศไอ้ทศไอ้ลูกน้องรัฐมนตรีศึกษาธิการล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มาจากรัฐบาลมาจากรัฐมนตรีแล้วนั่งกินเบี้ยภาษีประชาชนทั้งนั้นเอาจริงไม่จริง วันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะรัฐบาลมันหัวเดียวกระเทียมลีบไม่มีใครเอาด้วยแล้วทั้งนั้นเพราะมวลชนที่เขาต่อต้านเยอะเหลือเกินมันมีทั้งประเทศ วันนี้ใครเอากับรัฐบาลไหมไม่มีรัฐบาลทำได้อย่างเดียวนะฮะที่จะต่อสู้ต่อมวลชนคือจ้างเขามานะเอาพวกเดียวกันเองเอาเนี้ยเอาเนี้ยเอาราชการเนี้ยเอามาแต่งเหลืองซะเอามาต่อสู้ซะเอาชลบุรีไม่พอเอามาผุดที่นราธิวาสนราธิวาสไม่พอก็ให้ทศไปก่อกวนหวังสร้างผลสร้างความเดือดร้อนก่อกวน ให้ความรำคาญใจต่อกลุ่มผู้ชุมนุมที่รามคำแหงชัดเจนมีภาพชัดเจนว่าเป็นคนสนิทของณัฐพลรัฐมนตรีศึกษาธิการวันนี้นะครับรัฐมนตรีผู้นี้นะนักเรียนนักศึกษาทั้งประเทศไม่ศรัทธาแล้วครับคุณหมดความชอบธรรมไปนานแล้วที่จะเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นได้แค่ชื่อ วันนี้คุณเป็นได้แค่ชื่อกับหัวโขนที่คุณสวมอยู่แต่นะ ลูกหม้อบรรดาลูกบ้านก็คือนักเรียนนักศึกษาเขาไม่เคารพคุณแล้วแล้วคุณจะนั่งเป็น บุคคลสูงสุดที่อยู่บนกระทรวงศึกษาธิการอยู่ได้ไหมมันไม่ได้แล้วครับเพราะลูกบ้านนะนักเรียนนักศึกษานะเขาไม่เอาด้วยเขาไม่เล่นด้วยกับคุณเลยคุณณัฐพลแล้ววันนี้คุณเป็นนะคุณเป็นได้แค่ชื่อนะได้แค่ตำแหน่งที่เขาให้คุณไปแล้วคุณไปปล้นเขามาก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณดูนะครับการเคลื่อนไหวของรัฐบาลประชาชนทั้งประเทศไม่เอาด้วยและพยายามสร้างสถานการณ์ทำให้เกิดความบานปลายเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเพื่อที่จะก้าวไปสู่การยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารแต่ไม่เป็นผลครับกับม็อบคนรุ่นใหม่ไม่เป็นผลกับม็อบปัญญาชนซึ่งเป็นอนาคตของประเทศไทย ของอนาคตของคนไทย สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าเราต้องพึ่งบุคคลพวกนี้ ดูการจัดทัพดูการกรีธาทัพของพวกเขาสิครับโอ้โหแล้วขนลุกครับขนาดผมนะเจนนะเจนไม่ห่างจากเขามากนะผมยังขนลุกโอ้โหแล้วผมศรัทธา เอาเข้าจริงๆเอาใจผมไปเต็มร้อยเลยน้องๆพวกนี้เพราะอย่างที่ผมบอกครับทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำทุกคนล้วนแล้วแต่ ได้รับการแจ้งเกิดจากเนี่ยเลือดการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจริงๆไม่ได้เสแสร้งไม่ได้เอาผลงานไม่ได้เอาหน้าเอาตาแต่ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการปฏิรูปประเทศไทย ต้องการให้นายกรัฐมนตรีประยุทธ์ลาออกวันนี้นะครับวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมานะครับแทบที่จะไม่ต้องนึกถึงอะไรเลยนึกถึงหน้าพลเอกประยุทธ์ว่า หน้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จะลาออกแล้วหรือยังเออนี่คือเหตุผลเดียวครับวันนี้ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันแล้วเพราะทำมาหากินก็เหนื่อยฟรีก็เหนื่อยเปล่าค้าขายไม่ได้พ่อค้าแม่ค้านะทั่วกรุงเทพมหานครรู้ว่าวันไหนมีม็อบละอาจจะโอ้โหมารุมมาตุ้มกันไปที่ม็อบละขายดิบขายดีครับพี่น้องเป็นการสร้างอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพ วันนี้มันเป็นอย่างนี้ เพราะอะไรรู้ไหมฮะที่ม็อบที่เขาไปชุมนุมกันเป็นหลักหมื่นหลักแสนคนเนี่ยนะครับนะเขาร่วมแรงร่วมใจกันอุดหนุนสินค้า ให้ให้คนที่มาขายสินค้าเนี่ยหน้าชื่นตาบานกลับบ้านไปด้วยแล้วก็ได้นะลิ้มรส ประชาธิปไตยที่พวกน้องๆนิสิตนักศึกษาเขาเรียกร้องกันสุดยอดจริงๆครับพี่น้องวันนี้มันหาอะไรไม่ได้แล้วความรุนแรงคุณดูนะครับเมื่อวานขอประนามนะโฆษกนะ อะไรอะกรอชกรกอรช โฆษกกรอชนะครับผมขอประนามนะฮะ ออกมาว่าไงรู้ไหมฮะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์ที่รามคำแหงเนี่ยเป็นเพราะนักศึกษาเนี่ยไปยั่วเขาก่อน ไปยั่วเขาก่อนก็เลยเกิดความรุนแรงป๊าดคุณดูสิครับ แล้วโฆษกกอรชนี่คือใครก็คือพรรคพลังประชารัฐ แล้วไอ้ไอ้หัวหน้ากอรชคือใครก็ประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วประวิตรใช้ให้ไอ้กรอชคนนี้ไอ้ผู้หญิงคนนี้ออกมาพูดเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าเด็กๆไม่พูดจาปากพร่อยเนี่ยเมื่อวานก็คงไม่มีเรื่องเอ้า ชิบหาย สื่อก็โอ้โหประนามกันเลยครับไอ้ไอ้โฆษกผู้หญิงคนนี้เนี่ยผมไม่รู้ผมไม่ให้ค่านะผมไม่ให้ค่ามันเลยแม้แต่ยี่สิบห้าตังค์บอกเลยบอกว่า เนี่ยไอ้เด็กๆเนี่ยที่รามเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันปากดีอ่ะมันก็เลยเป็นเรื่อง นะผมถามจริงๆถ้าคุณไม่แสเข้าไปหาเรื่องนะแล้วเป้าประสงค์นะเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุมเหลืองแค่หนึ่งคันรถเนี่ยเข้าไปมันจะเกิดเรื่องเกิดราวไหมครับทั้งๆที่มันรู้อยู่ว่าเนี่ยเด็กๆเขาจะจัดกิจกรรมชุมนุมกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะวันนี้คุณจะไปโทษใครคุณมีหน้าที่อะไรกอรชโฆษกกอรชคุณมีหน้าที่อะไรคุณมีหน้าที่ที่จะทำให้บ้านเมืองสงบไม่ใช่มาเลือกข้างไม่ใช่มาบอกว่าคนนั้นดีคนนี้เลวคนนี้ชั่วไม่ใช่หน้าที่คุณผมสอนคุณเลยนะโฆษกกอรช หน้าที่คุณคือรายงานความเป็นจริงนะฐานะโฆษกนะตรงไปตรงมาไม่เลือกข้างพดุงซึ่งความยุติธรรมยุติธรรมจริงๆอย่างที่คุณพูดอย่างที่คุณแสดงอย่างที่คุณไปออกสื่อมาเนี่ย มันเลือกข้างครับพี่น้อง เพราะไอ้คนที่ไปสร้างสถานการณ์มันคือพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่าผมใช้คำว่าหรือเปล่าผมไม่ได้ใส่ความนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะหลักฐานมันชัดเจนว่าเป็นรถของพรรคพลังประชารัฐแล้วไอ้ทศเนี่ยไอ้ทศเนี่ยไอ้หนึ่งไอ้คนที่อยู่บนรถกระบะเนี่ยมันเป็นคนสนิทของเขาพูดกันนะของรัฐมนตรีศึกษาธิการอ้าวชิบหายนี่มึงพวกมึงรัฐมนตรีแต่ละรัฐมนตรีแต่แต่ละตัวเนี่ยมึงมึงรุมทำทำเขาเรียกว่าอะไรรุมร่วมมือกันนะก่อเรื่องก่อราวนะทำร้ายประชาชนอย่างนั้นเหรอมันก็คิดได้ถูกไหมครับเพราะรัฐมนตรีแรงงานก็ก่อกลุ่มม็อบเสื้อเหลืองอีกกลุ่มหนึ่งเอารัฐมนตรีศึกษาธิการก็ใช้พรรคใช้พวกตัวเองก่อกลุ่มม็อบไปก่อกวนเขาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วตอนนี้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยมันมีมันไม่มันไม่มีงานมีการทำเลยเหรอเอาจริงๆวันนี้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงอ่ะงานการมันไม่ทำบ้านเมืองมันเลยจะชิบหายอย่างนี้ไงคุณดูสิครับรัฐมนตรีดีอีพุทธิพงศ์ก็ไปอีกทางหนึ่งก็เป้าประสงค์งานการไม่ต้องทำกันแล้วไม่ต้องบริหารบ้านเมืองกันแล้วนะมาเอาผิดกับกลุ่มม็อบนักศึกษาที่ชุมนุมกันดีกว่ามันไม่ล้างสถาบันมันไม่ล้มล้างสถาบันแต่พยายามยัดเยียดให้มันล้างสถาบันให้ได้เพื่อที่จะให้มันเกิดความนะขาดความชอบธรรมประชาชนก็จะได้ไม่มามาไปร่วมนะร่วมหัวจมท้ายกับกลุ่มผู้ชุมนุมเอาจริงไม่จริงเอาจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยการริดรอนเครดิตด้วยตรรกะห่วยๆด้วยความคิดที่แบบโง่เง่าเต่าล้านปีของสวัสดีครับพี่ของรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะณัฐพลศึกษาธิการเนี่ยนะแล้วก็รัฐมนตรีดีอีเนี่ยไอ้พุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ยนะแล้วก็ฝากไปด้วยนะไอ้สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยมันห่วยแตกชิบหายเลยไอ้พวกเนี้ยนะ มันเป็นรัฐมนตรีได้ไงทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิมันไม่ถึงเลยครับพี่น้องเอาจริงๆเพราะวันๆมันไม่ทำงานวันๆเนี่ยฮะมันคอยแต่ยุยงส่งเสริมคอยจะหาเรื่องม็อบเอาจริงไม่จริงถ้าวันนี้ไม่จริงนะค้านมาเลยแต่ภาพที่ผมเห็นและข่าวที่ออกมามันใช่ทุกจุดเลยมันเป็นตัวตนของคุณเลยว่าคุณไม่ได้นั่งทำงานวันนี้นะงานใครก็ไปทำซะหน้าที่ใครก็ไปดูแลพดุงซึ่งความยุติธรรมอย่ามาก้าวก่ายนะวางตัวให้เป็นกลางแล้วทุกอย่างสังคมมันจะสงบ